สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ วันนี้เรามาพามาชมนะคะ ชุดอะไหล่แปลงหน้าอะไหล่อัพหน้านะคะ ของรถ Dmax สองพันสิบสอง นะคะ ได้ตั้งแต่ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า เลยนะคะสำหรับชุดที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นใส่รถ Dmax สองพันสิบสอง นะคะ All New นะคะ เปลี่ยนรายการเปลี่ยนตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมของ Dmax หนึ่งจุดเก้า นะคะ เพิ่มเติมมาก็จะเป็นสติกเกอร์ X Series แท้เลยนะคะ เป็นปี Dmax สองพันยี่สิบสาม X Series แท้นะคะ รับมากับตัวกันชนหน้านะคะ Mu X สองพันยี่สิบสาม นะคะ พร้อมกับตัวสเกิร์ตหน้า Mu X สองพันยี่สิบสาม เต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ ใส่กับไฟ blue ค่ะ Blue Power นะคะ ลูกค้ารถเป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้เลือกเป็นแบบว่าอยากตัดแบบสีดำสีแดงนะคะ เราก็จัดให้ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ คิ้วไฟนะคะ ก็จะเป็นลูกผสมแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ X Series แล้วก็สเทลอยู่ในตัวนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้สีแดงค่ะ รับกันเลยนะคะ ก็จะมีคานกลางด้วยนะคะ คานกลางเป็นของ Mu X สองพันยี่สิบสาม ค่ะ และก็จะมีชุดสายไฟนะคะ ชุดไฟตัดหมอกนะคะ ของตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ จะเปลี่ยนขาล็อกกันชนด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย ถ้ารถเป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเป็น All New สองพันสิบสอง นะคะ ถึง สองพันสิบห้า นะคะ ต้องเปลี่ยนขาล็อกปลายกันชนด้วยนะคะ นี่ให้ดูงานใกล้ๆกันนะคะ นี่อันนี้จะเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะคะของ หนึ่งจุดเก้า นะคะ เพิ่มเติมมาเป็นสติกเกอร์ X Series แบบนี้เลยนะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัดรับกันได้อย่างลงตัวนะคะ ส่วนตัวกันชนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เชื่อมนอกเชื่อมในนะคะ สวยๆเลย เราเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดเลยนะคะ จบๆแบบนี้เลยนะคะ รับมากับตัวสเกิร์ต สเกิร์ตหน้านะคะ เราใช้ยางรองสเกิร์ตแท้ในการติดตั้งนะ เราไม่ได้ยิงซิลิโคนนะคะ มีอ่ายางรองสเกิร์ต มีกาว สาม เอ็ม ให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ ครบจบเลยนะคะ สวยๆนะคะสำหรับชุดนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะอัพหน้านะคะ หรืออยากจะแปลงหน้านะคะ ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางหน่อยนะคะ อ่าทักแชท add ไลน์เบอร์ช่างตั้มได้เลยนะคะ สวยๆหนึ่งลำไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ